สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ นี่ก็คือรายการข่าวทะลุไมค์ ก็กลับมาพบกับท่านทั้งหลายอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยทางช่องข่าวทะลุไมค์ ก็ฟังกันเป็นประจำยามเช้าหลายท่านอยู่ต่างประเทศก็อาจจะชมกันในตอนกลางวันตอนค่ำตอนดึกหรือว่าในบ้านเราถนัดตอนไหนก็ทำก็ชมกันในตอนนั้นก็กราบขอบพระคุณจริงๆสำหรับหลายท่านที่ฟังแล้วถูกอกถูกใจก็ช่วยกันแชร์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 หลายท่านถูกอกถูกใจก็ช่วยกันกด Subscribe กดกระดิ่งและก็กดติดตาม ท่านอาจจะไม่ พลาดข่าวสำคัญคือหมายความว่าท่านไม่พลาดข่าวสำคัญเอางี้ก็แล้วกันถ้ากดติดตามหรือกดกระดิ่งถึงเวลาบุญรวีมามันจะเสียงดังขึ้นมาให้ท่านเข้ามาชม ข่าวทะลุไมค์ ข่าวทะลุไมค์วันนี้เราก็มีข่าวเด็ดๆเอามาวิเคราะห์เอามาเจาะลึก เอามาสืบเสาะให้ท่านทั้งหลายพระเดชพระคุณทุกท่านได้ฟังกัน เวลานี้ทุกคนเป็นห่วงบ้านเมืองไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องในประเทศไทยหรือว่าคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของโลกห่วงบ้านเรามากว่าเราจะเดินไปยังไงในขณะที่พี่น้องไทยทุกคนเนี่ยระกำลำบาก ตกงานทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งน้าทั้งอาทั้งพี่ทั้งป้าตกงานกันทั้งบ้านเด็กที่จบมา ก็ไม่มีงานทำตั้งแต่ปีที่แล้วและปีนี้ปีละห้าแสนสองปีก็นับล้านคนไม่มีงานทำ รัฐบาลพยายามโฆษณาชวนเชื่อว่าหางานได้แล้วหางานได้ให้คนได้มีงานทำถึงขนาดจัดงาน Job Expo ล้านตำแหน่งล้านตำแหน่งมาเลยจ้ามาเลยจ้าล้านตำแหน่งปรากฏว่าไม่มีงานให้พี่น้องประชาชนได้เข้าไปทำกัน ถามว่ามันเป็นยังไง ผมเองพยายามสืบเสาะและพยายามเข้าไปสอบถามว่า โรงงานทั้งหลายที่มาออกงานในวันนั้น เขาบอกว่าเขาออกมาออกงานเพราะเขาเกรงใจรัฐมนตรี เขาก็มาออกงานมารับสมัครงานแล้วผมถามว่ารับแล้วทำไมไม่รับคนเข้าไปทำงาน เขาบอกตำแหน่งงานมีเยอะแต่ไม่มีงานให้ทำ ไม่มีงานให้ทำ ถามว่าทำไมก็ทำงานไปแล้วจะเอาสตังค์ที่ไหนจ่ายโรงงานมันทยอยกันปิดทยอยกันปิดทยอยกันปิด ทยอยกันปิดแทบจะหมดแล้ว โรงงานญี่ปุ่นก็หนีกลับประเทศโรงงานที่อยู่ในยุโรปก็หนีกลับกันหมด เพราะอะไรครับ เพราะกฎหมายในบ้านเรา มันไม่ศักดิ์สิทธิ์กฎหมายมันไม่มีความยุติธรรม เขาไม่กล้ามาเสี่ยงกับประเทศเราในขณะที่เราผลิตไปแล้วส่งไปขายในสหภาพยุโรปในสหรัฐอเมริกาในประเทศออสเตรเลียก็เจอด่านหินคือด่านภาษีที่เขาเรียกว่า จี เอส พี เมื่อเจอด่านอย่างนี้มันก็สู้ สู้โรงงานที่เขาผลิตในประเทศต่างๆที่เป็นประเทศกำลังพัฒนาไม่ได้ อย่างในยุโรปเนี่ยห้าประเทศที่เขายกเว้นภาษีคือเวียดนามลาวพม่าอินโดนีเซีย เขายกเว้นภาษีเมื่อเขายกเว้นภาษีโรงงานจากประเทศไทยที่ไปตั้งอยู่ในเวียดนามเขาก็ส่งไปที่ไปขายในยุโรป เขาไม่มีภาษีในขณะที่โรงงานในประเทศไทยเราส่งไปเรามีภาษีมันจะไปสู้อะไรเขาได้ เขาก็เลยไม่มีไม่มีงานให้คนทำตำแหน่งงานนะมีนี่คือเรื่องที่ผมมาเล่าให้คุณทั้งหลายฟังให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่าเหตุมันเป็นอย่างนี้ หลายคนไม่เข้าใจสลิมไม่เข้าใจลอดช่องไม่เข้าใจกล่าวหาว่ากระผมโจมตีท่านนายกรัฐมนตรีไม่ใช่เลย เพียงแต่เรียกร้องให้ รัฐบาล ให้รัฐบาลหันมาดูคนยากคนจนหันมาดูการลงทุน การลงทุนมันจะเกิดขึ้นได้มันจะสดใสมีแสงสว่างในที่ปลายอุโมงค์เพราะเรามีประชาธิปไตย ที่เขาไม่ต้อนรับเราเพราะเราไม่มีประชาธิปไตยเขาถึงบอกว่าเป็นประเทศที่น่าละอายมีการคุกคาม คุกคามคนที่เห็นต่างเรื่องอย่างนี้ประเทศที่เป็นอารยะสากลเขารับไม่ได้ เขารับไม่ได้ ฉะนั้นพลเอกประยุทธ์ทำทำไม ทำทำไม มีจุดมุ่งหมายอะไรมีความลับอะไรมีเจตนาอะไรที่ทำเรื่องนี้เขาต้องมี ขณะนี้บ้านเรากำลังถูกลุกลาน ลุกลานจากต่างประเทศ ลุกลานจากประเทศไหนมีการแย่งชิงกันเพราะประเทศไทยเป็นประเทศที่มีทรัพยากรมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฝรั่งมังค่าอย่างสหรัฐอเมริกาหรือยุโรปสหรัฐเป็นพี่เบิ้มใหญ่เขาก็อยากได้ จีนก็ไม่ยอม จีนเขาก็ใหญ่ในภูมิภาคนี้ เพราะเวลานี้เกิดสงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ถามว่า สหรัฐอเมริกา เขาก็พยายามเข้ามาแทรกซึมตามที่เรารู้ แน่นอนนะ การสร้างม็อบการจัดชุมนุมนักสืบเต็มไปหมดตามที่ผมบอก มีนักสืบของทางราชการในต่างประเทศมี ซี ไอ เอ มี เค จี บี และก็มีสายสืบของญี่ปุ่นและก็มีสายสืบของประเทศจีนตามที่กระผมได้เรียนให้ท่านทราบ เต็มไปหมดครับเขาเข้ามาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น สายสืบที่จีน จีนเนี่ยเขาก็เป็นประเทศยักษ์ใหญ่ ซึ่งเขาไม่ยอม ยักษ์ใหญ่อย่างเขาเขาไม่ยอมครับเมื่อเขาไม่ยอมเขาก็ดิ้นเพื่อต่อสู้เพราะมันเป็นสงครามการค้าก็จริง สงครามการค้าระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน สหรัฐอเมริกาเขามี ซี ไอ เอ จีนเขามีหน่วยหูเหมา หูเหมาเนี่ยเขาเคยไปป่วนในอเมริกาเขาเคยไปป่วนในยุโรป มี เรียกว่ามีกระทรวงที่เขาควบคุมอยู่คือ ซี ดี เอส เอ และมีหน่วยงานในต่างประเทศถึงสิบเจ็ดประเทศครับ ไอ้หน่วยงานหูเหมาเนี่ยมันตั้งขึ้นเมื่อปีหนึ่งเก้าแปดสามและก็ดำเนินการเรื่อยมา ความลับอะไรจีนรู้หมดเพราะเขาเก่งเรื่องเทคโนโลยี ฉะนั้นการต่อสู้ระหว่างสองประเทศยักษ์ใหญ่โดยใช้ไทยเป็นศูนย์กลาง ในขณะที่เราเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่อให้เรามีประชาธิปไตยแต่คนในชาติหลายคนไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเรื่องนี้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมีการยอมรับ ว่ามีการให้ทุนให้รอน เป็นเรื่องจริงๆมันเป็นเรื่องปกติธรรมดาในสหรัฐอเมริกาในทั่วโลกเขารู้กันอยู่ว่าองค์กร เอ็น จี โอ ให้การสนับสนุนกับ กับพรรคการเมือง พรรคการเมืองในสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นเดโมแครตรีพับลิกันได้เงินจากจอร์จโซลอสมูลนิธิของจอร์จโซลอสได้เงินจากมูลนิธิ หลายมูลนิธิที่เอาไปอุดหนุนพรรคการเมืองพวกนี้ อุดหนุนพรรคการเมืองพวกนี้แล้วเงินพวกนี้ก็ยังขยายไปสู่ภูมิภาคต่างๆทั่วโลก โดย เอ็น จี โอ เอ็น จี โอ คือ non government คือองค์กรที่ไม่ใช่รัฐบาลแต่องค์กรพวกนี้เป็นองค์กรที่มีสตังค์เขาก็พยายามที่จะปลูกฝังพยายามที่จะช่วยประเทศด้อยพัฒนาและพยายามที่จะอุดหนุนสนับสนุนเรื่องของเงินทองกับนักต่อสู้ทางการเมือง ถามว่าในประเทศไทยได้ไหมได้ครับถามว่ามีหลักฐานไหมเรื่องรับเงินมันไม่มีหลักฐานว่าใครไปรับเงินอะไรยังไงแต่พฤติกรรมมันเห็นกันอยู่ว่าคุณมีเงินไปสร้างฉากได้ยังไงคุณมีเงินค่ารถได้ยังไงคุณมีเงินไปตั้งเวทีได้ยังไงมีเงินไปค่าเครื่องขยายเสียงได้ยังไงนี่คือฝั่งสหรัฐอเมริกาสหรัฐอเมริกาเขาสนิทสนมกับใครหลายคนที่อยู่ฝั่งตะวันตกอยู่ฝั่งยุโรปอยู่สหรัฐอเมริกาถามว่า คุณปิยบุตรก็อยู่สายฝรั่งเศสคุณธนาธรก็อยู่สายสหรัฐอเมริกาถึงขนาดว่าเขาก็เคยไปทำธุรกิจในสหรัฐอเมริกาเป็นโรงงานใหญ่ผลิตตัวถังถึงขนาดสหรัฐอเมริกานี่เกรงใจธนาธรขนาดตั้งชื่อถนนให้ที่รัฐแคนตักกี้ เป็นถนนเป็นชื่อของบริษัทโรงงานของคุณธนาธรเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่รู้กันอยู่เป็นเรื่องที่เข้าใจกันอยู่ว่ามันเป็นเรื่องจริงแต่มันจะลึกไปกว่านั้นอะไรยังไงนั้นก็ต้องตามกันต้องดูกันแต่มันไม่ใช่เรื่องต้องปิดบังมันไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมันไม่ใช่เรื่องที่ โหลยถ้อยหรือว่าเหลวไหลอะไรเป็นเป็นเรื่องที่ไม่ได้ต้องไปกล่าวหาอะไรกันเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดาของการเมือง มันเป็นเรื่องธรรมดาของการเมืองที่แน่นอนครับเขาก็ต้อง ก็ต้องสนับสนุน คนที่ทำกิจกรรมทางด้านการเมือง ซึ่งมันเป็นธรรมดามากที่เขาต้องสนับสนุนการทำกิจกรรมทางด้านการเมืองซึ่งเป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ ในสายของจีน ในสายของจีนนอกจากสายของ สหรัฐอเมริกาที่เขารู้จักนักการเมืองในประเทศไทยแล้วยังเป็นนักการเมืองที่อยู่ในซีกฮ่องกงที่เขาอุดหนุนโจซัวหว่องอยู่เพราะเขาต้องการแยกฮ่องกงจากจีนก็รู้กันอยู่จนทำให้ฮ่องกงเนี่ยมีปัญหา ฮ่องกงมีปัญหาครับเวลานี้คนฮ่องกงตกงานร้านรวงต่างๆที่เคยเปิดเพราะฮ่องกงเนี่ยอาศัยการท่องเที่ยว เมื่อการท่องเที่ยวคนไม่มีไปเที่ยวและฮ่องกงเนี่ยเต็มไปด้วยร้านอาหารมากมายเพราะคนฮ่องกงไม่นิยมทำกับข้าวบนบ้าน เขาก็ไปซื้ออาหารกินเมื่อร้านอาหารปิดคนก็ตกงานมากมายก่ายกองที่คนตกงาน นี่เป็นเรื่องที่เกิดในฮ่องกง แต่เรื่องเมืองไทยมันไม่เกี่ยวมันคนละเรื่อง มันคนละเรื่องที่เกิดในเมืองไทย ซึ่งมันจะไม่เกี่ยวกัน แต่นี่เปรียบเทียบให้ฟังว่านี่คือฮ่องกงที่สหรัฐเข้าไปอุดหนุนส่วนเมืองไทยจะอุดหนุนใครอะไรยังไงนั้นผมไม่ยืนยันเพราะผมไม่เห็นด้วยตาไม่เห็นด้วยตาแต่บริบทต่างๆมันบอกชัดเจนว่าใครสนิทกับใครใครเข้าหาใครวันที่ธนาธรโดนตำรวจเรียกไปพบที่สน.ปทุมวันเต็มไปด้วยองค์กรทูตทั้งนั้นที่ไปพบธนาธร เขาเกรงใจกันอยู่ไม่เกรงใจเขาจะตั้งถนนให้เลยครับ เป็นถนนให้กับโรงงานกับบริษัทไทยซัมมิตของคุณธนาธร เลขที่หนึ่ง เลขที่หนึ่งรัฐเคนตักกี้ ชื่อถนนไทยซัมมิต นี่ผมเล่าให้ฟังเป็นความรู้รอบตัว ทีนี้ ทีนี้ ฟังหูเมา ฟังหูเมาซึ่งรับบัญชาการมาจาก ประเทศสาธารณประชาชนจีน เรื่องนี้เป็นเรื่องลี้ลับซึ่งจีนเขาไม่ยอมมันเป็นสงครามการค้าท่านทั้งหลายคงจำได้เมื่อเร็วๆนี้ มีรัฐมนตรีต่างประเทศคนหนึ่ง ชื่อในหวังอี้ หวังอี้มาหลายครั้ง หวังอี้เคยเป็นเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศมาครั้งนี้ครั้งที่สองแล้ว และคนนี้เป็นบุคคลสำคัญของสีจิ้นผิง คนนี้เป็นบุคคลสำคัญของสีจิ้นผิงครับ ฉายาของสื่อเมืองจีนเขาตั้งชื่อให้ว่า จิ้งจอกเงิน จิ้งจอกเงินคือหัวหน้าจิ้งจอกเงิน ทำ อะไรต่างๆในต่างประเทศ เป็นคนทำงานใหญ่เพราะเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศ เข้าพบประยุทธ์ที่ทำเนียบรัฐบาลมันมีอะไรหรือเปล่ามีครับ มีครับ เพราะเขามองว่า เขามองว่าประยุทธ์ยืนข้างจีน หลายเรื่องหลายราวในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นการประมูลรถไฟฟ้าความเร็วสูงกรุงเทพนครราชสีมา รัฐบาลจีนก็เข้ามาประมูลได้ และเวลานี้ในบ้านเราโรงงานที่ไม่อพยพหนีออกไปในต่างประเทศมีแต่โรงงานจีนอย่างเดียว นอกนั้น ทยอยกันปิดโรงงานไม่ว่าจะเป็นโรงงานที่ประเทศญี่ปุ่น หรือโรงงาน ที่ฝั่งยุโรปที่มาตั้งในแหลมฉบังบ้างนิคมอมตะหรือว่านิคมระยอง นิคมอุตสาหกรรมพวกนี้ไปแทบจะหมดแล้ว เหลือแต่ เหลือแต่โรงงานของจีนโรงงานของจีนไม่ค่อยได้อยู่ชายทะเลเป็นโรงงานเล็กๆอยู่เต็มไปหมด แล้วเราจะหวังอะไรกับ อี ซี ซี ระเบียงเศรษฐกิจผมเห็นแล้วว่าระเบียงเศรษฐกิจ ที่พลเอกประยุทธ์หมายมั่นปั้นมือ แต่ผมบอกว่ามันจะไม่สำเร็จ บริษัทห้าร้อยแห่ง ที่หวังว่าจะมีเงินเข้ามา หนึ่งพันหกร้อย หนึ่ง หนึ่งหมื่นหกพัน เดี๋ยว หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม ล้านบาท เวลานี้ไอ้ห้าร้อยบริษัทถ้าเป็นของยุโรปมันกลับแล้วเป็นของญี่ปุ่นมันกลับแล้ว ของไทยก็อพยพไปอยู่เวียดนาม หลายบริษัทก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ซุปเปอร์แวนพานาโซนิกจากนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุธนิคมอุตสาหกรรมอมตะ โรงงานโตโยต้ามิชลินเชฟโรเลตกูดเยียมิตซูบิชิ โรงงานในญี่ปุ่นหลายโรงงานปิดโรงงานคนงานกอดคอกันร้องไห้กระจองงอแง เหลือแต่โรงงานจีน โรงงานจีนเป็นโรงงานเล็กๆแต่เขาจำเป็นต้องมาอยู่ นี่ เป็นแผนการของจิ้งจอกเงิน จิ้งจอกเงิน ในหวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ต่างประเทศ เข้ามาพบประยุทธ์เพื่อตีสนิทและบอกว่าเป็นสัมพันธมิตรสัมพันธไมตรีครั้งยิ่งใหญ่ ถามว่าเขามาคบเขาไม่หวังผลเลยเขาหวังผล เขาต้องการเอาคนจีนซึ่งเวลานี้มันแน่นประเทศถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านคน ขยับมาอยู่ไทยสักสองล้านคน สองล้านคนมาอยู่ไทย บ้านเราเนี่ยมีหกสิบเจ็ดล้าน ประชากรหกสิบเจ็ดล้านถ้าเอาคนจีนขยายมาสักสองล้านเสียสตางค์ไม่เยอะมาอยู่นี่แถมได้ที่ดินตั้งเก้าสิบเก้าปี ได้ที่ดินเก้าสิบเก้าปีถ้ามาอยู่ระเบียงเศรษฐกิจระยองชลบุรีฉะเชิงเทรา และสมุทรปราการคุณจะไม่เสียภาษีเงินได้เลย ในขณะที่พวกเราไม่ได้อยู่ในนิคมไม่ได้อยู่ใน อี อี ซี หรือระเบียงเศรษฐกิจเราเสียภาษีทุกคนแต่คนจีนมาหนึ่งได้ที่ดินเก้าสิบเก้าปีสองไม่ต้องเสียภาษี แล้วคุณมีโรงงานอะไร โรงงานที่คุณอยู่ผมเห็นคนจีนทำเวลาเนี้ย มันเป็นโรงงานอะไรของคุณ มันเป็นโรงงานที่ ที่บอกตรงๆอ่ะ มันเป็นโรงงานเล็กๆน้อยๆถ้าจะพูดภาษาวัยรุ่นก็คือโรงงานกระจอก ญี่ปุ่นหนียุโรปหนี แล้วไอ้จีนมาอยู่ มันเลยตั้งโรงงานผลิตเสื้อผ้าผลิตเกี๊ยะผลิตรองเท้า ยักษ์ใหญ่เลยครับผลิตเกี๊ยะผลิตรองเท้าผลิตยาสีฟันผลิตยาหม่องตาเสือมึงเอา เอายี่ห้อของของประเทศไทยไปตาเสือ เออแล้วไปผลิตเพราะเราเสียเวลานี้ปัญหาคือลิขสิทธิ์ในบ้านเรา มันเอาไปหมดบริษัทยักษ์ใหญ่ ในต่างประเทศ เอาไปหมดขโมยลิขสิทธิ์ไปหมดไม่ว่าจะเป็นเปล้าน้อยสมุนไพรไม่ว่าจะเป็นดอกคำฝอยเราขอลิขสิทธิ์ไม่ได้มันไปจดหมดแล้ว นี่คือ รัฐบาลที่แล้วมา ไม่ได้ป้องกัน สมุนไพรไทยไม่ได้ป้องกันศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนไทยไม่ได้ต้องป้องกันทรัพยากรของคนไทย ฉะนั้นโรงงานจีนมาตั้งผมถึงบอกมึงมาตั้งอะไรโรงงานผลิตเกี๊ยะผลิตรองเท้าผลิตเสื้อผ้าผลิตยาดองเหล้าผลิตยายาดองเหล้าโดไม่รู้ล้มผลิตไม้จิ้มฟันผลิตเครื่องยาจีนผลิตยาโดบเหรอ พวกนี้เหรอมันจะมาลงทุนเป็นพันล้าน มันมามันหวังมันไม่ได้คิดจะมาลงทุนมากมายคิดแต่เอาทุนมาลงเพื่อให้มันได้เก้าสิบเก้าปี มันได้สิทธิประโยชน์ที่ดินเก้าสิบเก้าปีมันได้สิทธิประโยชน์ไม่ต้องเสียภาษีเงินได้ถ้าอยู่ใน อี อี ซี คืออยู่ในระเบียงเศรษฐกิจที่รัฐบาลเขาจัดไว้ นี่คือการเสียเปรียบหรือเปล่า โรงงานญี่ปุ่นที่โรงงานจีนที่มันมาอยู่เนี่ย เราเสียเปรียบหรือเปล่ามันก็พยายามทยอยโอนคนจีนมาอยู่ที่นี่ มันผลิตอะไรสินค้าก๊อปปี้เขาแบบญี่ปุ่นเอาของญี่ปุ่นมาก๊อปปี้เอามาก๊อปปี้ขายผลิตรถจักรยานไฟฟ้าเอามาก๊อปปี้โอ้โหแม่งเยี่ยมเหมือนญี่ปุ่นเลยเอาอะไรก๊อปปี้อิเล็กทรอนิกส์เอาของญี่ปุ่นเอาของเกาหลีมาก๊อปปี้คุณเคยเห็นโทรศัพท์ที่เขาก๊อปปี้ไหมอย่างยี่ห้อซัมซุง แอปเปิลเครื่องคอมพิวเตอร์หรือ iPhone ของปลอมเต็มบ้านเต็มเมืองในเมืองไทยมันผลิตพวกนี้ไปไหนมันผลิตเพื่อที่จะไปส่งให้ประเทศด้อยพัฒนาเล็กๆคือแถวแอฟริกา ใช้ฐานการค้าฐานผลิตในประเทศไทย หัดรู้ไว้ซะบ้างนี่คือแผนการของหัวหน้าจิ้งจอกเงิน หัวหน้าจิ้งจอกเงินที่ชื่อมิสเตอร์หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งถูกส่งเข้ามาประกบประยุทธ์เข้าไปถึงทำเนียบแล้วก็ yes yes no no แล้วก็ เหวยหนีเห่าเห่าปู้เห่าเห่าปู้เห่าเหวยหนีเห่า เห่าเห่าเห่าปู้เห่าเสีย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  ก็ก็พูดได้เท่านี้แหละครับ พูดได้เท่านี้เราไปถามนี่พูดได้ไหม เสร็จแล้วก็มีล่ามแปลแล้วก็รู้บ้างไม่รู้บ้างโอเคโอเค yes โอเค yes โอเคก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกครับแต่นี่เล่าให้ฟัง ว่าเวลานี้ พลเอกประยุทธ์ได้มีการพบกับหัวหน้าจิ้งจอกเงินแล้ว หัวหน้าจิ้งจอกเงินผมไม่ได้ตั้งแต่ผมมีเพื่อนเป็นผู้สื่อข่าวจีนเยอะผู้สื่อข่าวจีนเขาเตือนผมเขาบอกเฮ้ยมึงระวังไอ้จิ้งจอกเงินนะไม่ใช่ธรรมดา สื่อมวลชนจีนเขาตั้งฉายาว่าจิ้งจอกเงิน แล้วเขามาตกลงเรื่องความต่างๆซึ่งการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างๆของอเมริกาเรื่องของยุทธศาสตร์ประเทศไทยยี่สิบปีซึ่งประยุทธ์ต้องการจะคลานไปถึงตอนนั้นยี่สิบปีถูกต้องประยุทธ์บอกผมอยู่ไม่ถึงร้อยปีเดี๋ยวก็ไปแล้วก็เชิญสิครับมึงอยู่ไปเลยร้อยปีปีนี้ประยุทธ์อายุหกสิบเก้าแล้วปีหน้าเจ็ดสิบอยู่อีกร้อยปีประยุทธ์ก็เป็นนายกไปจนถึงอายุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ตามดูกันครับ ตามดูกันว่าจีนน่ะมันไม่ยอมฮ่องกงมันยังไม่ยอมเลย ฮ่องกงมันยังไม่ยอมเลยครับแล้วฮ่องกงชนะจีนไหมไม่มีทางชนะเพราะเขาเป็นยักษ์ใหญ่เขามีอาวุธเขามีปืนเขาปราบจนไอ้โจซัวหว่องเนี่ยกลิ้งไม่เป็นท่าเขาก็เอาเรื่องของฮ่องกงโมเดลฮ่องกงมาจำลองเหตุในกรุงเทพ เหมือนกันเขาเดินตามกัมพูชา กัมพูชาคือไอดอลของประยุทธ์ กัมพูชาเริ่มแรกก็เป็นที่รู้กันอยู่ถ้าไม่รู้ผมก็เล่าให้ฟังเขาทำลายฝ่ายค้านเหมือนกับไทยทำลายฝ่ายค้านอย่างอนาคตใหม่ เขาทำลายให้กลิ้งไปใครเก่งเข้ามาอยู่ไม่ได้ทักษิณไม่มีโอกาสกลับก็เพราะอย่างนี้ เต้นกันไปเจ้าเข้าจะเปลี่ยนจะทำรัฐธรรมนูญก็กลัวทักษิณเวลานี้คุณก็ได้แล้วแต่รัฐธรรมนูญยังไม่รู้จะเป็นยังไงมันจะซื้อเวลาอีกกี่เดือนกี่ปี ถึงขนาดนี้ กลุ่มคณะราษฎรเขาถึงไม่ยอมเขาไม่เจรจาแล้วเขาไม่คุยด้วยแล้วอย่างที่เมื่อวานผมกราบเรียนให้ทราบบ้านเมืองมันจะไปยังไงอีกเราเป็นห่วง ผมเองเป็นห่วงผมอยากให้เกิดการประนีประนอมแต่เขาไม่ประนีประนอมคณะราษฎรและฝ่ายเสื้อเหลืองเขาก็ไม่ประนีประนอมเพราะทั้งสองฝ่ายหากินทั้งนั้น คนรวยจากการประท้วง ของประชาชนน่ะเยอะ ถามว่าในอดีตผมไม่อยากเอ่ยชื่อทุกคนทั้งคนที่เข้าไปติดคุกและยังไม่ติดคุกกำลังจะติดคุกถามว่ากินดีอยู่ดีไหมก็กินดีอยู่ดีจากเงินพวกนี้ กินดีอยู่ดีจากเงินพวกนี้บางคนมีนกหวีดอันเดียวเดินเรี่ยไรถุงพลาสติกอันเงินเต็มไปหมดบางคนนุ่งชุดขาวห่มขาวบางคนใส่ชุด พระภิกษุข้างล่างเป็นชุดอื่นก็ยังหากินได้นี่คือประเทศไทยบางคนออกมาตบนักเรียนสั่งสอนว่ามึงไม่ยืนเคารพเพลงชาตินักเรียนบอกหนูปวดประจำเดือนเดินเข้าไปตบสังคมเห็นใจไม่ได้เห็นใจเด็กเห็นใจคนที่ไปตบเขาโอนเงินให้เขาโอ้ยบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไงครับพี่น้องประชาชนที่เคารพ มันไปกันใหญ่และเวลานี้ก็ไม่ยอมไปดูคลิปสิครับเมื่อวานผมเปิด เสื้อเหลืองเห็นไหมใส่เสื้อเหลือง แต่อย่าไปแอบอ้างสถาบันคุณใส่ก็ใส่ไปคนที่เขาจงรักภักดีมีเยอะที่เขาไม่ใส่เขาอยู่ไว้ในใจเหมือนพวกเราพวกผมทีนี้คุณก็ไปทำกันขนมาจากชลบุรีสิบเอ็ดคันรถแล้วก็ส่งสัญญาณว่าเฮ้ยชายฉกรรจ์เตรียมไว้ลุย เสร็จเท่านั้นตำรวจยืนเต็มหมดใส่โล่แป๊บ ตำรวจหลบครับหลบ ให้คนที่ใส่เสื้อเหลืองออกไปลุยกับกลุ่มเด็กๆเยาวชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา โถคุณทำได้เลยครับ ลูกหลานไทยทั้งนั้น ฉีดน้ำเข้าไปเห็นภาพเด็กอายุเจ็ดขวบแปดขวบสิบสอง สิบสามนักเรียน หน้าเปื้อนไปด้วยสารเคมี เขาถึงบอกประเทศที่เจริญแล้วที่เป็นประชาธิปไตยสากลในยุโรปในสหรัฐอเมริกาเขาถึงบอกว่านี่ เป็นประเทศที่น่าละอาย เป็นการคุกคามประชาชนเป็นการคุกคามสิทธิเสรีภาพ แล้วเขาจะมาเซ็นสัญญา จี เอส พี ยังไง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะนำพาประเทศไปได้ คุณก็เซ็นสัญญาได้สิ ผมอยากดูนะว่าทำไมคุณไม่เซ็นสัญญาคุณเซ็นสัญญาสิครับ แสดงว่าที่เขาไม่เซ็นสัญญาเพราะเราบกพร่องเรื่อง รัฐธรรมนูญบกพร่องเรื่องกฎหมายบกพร่องเรื่องความยุติธรรมซึ่งมันฉาวโฉ่ไปทั่วโลก หลายเรื่องด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องไอ้บอสกระทิงแดงหรือเรื่องการโกงกินต่างๆซึ่งคุณบอกว่าจะเข้ามาเพื่อปราบคอร์รัปชันคุณบอกว่ารัฐธรรมนูญปีหกสิบเป็นรัฐธรรมนูญปราบโกงใครโกงใครใครปราบใครและใครโกงซะเองมีคดีหลายอย่างไม่เป็นคดีด้วยซ้ำเรื่องของหน้ากากอนามัยยังจับใครไม่ได้เรื่องของการกินเงินค่าส่วนต่างของโรงแรมที่ไว้กักตัว คนป่วยโควิด และก็เรื่องของถุงมืออนามัยขององค์การคลังสินค้าทราบว่ามีความเสียหายถึงหนึ่งแสนล้านหนึ่งแสนล้านกว่านะครับและยังมีหลายเรื่องที่พอกพูนขึ้นมา มันจับใครไม่ได้ตัวใหญ่ๆก็เห็นกันอยู่นาฬิกาคงรูปก็ทำอะไรเขาไม่ได้ เมื่อผู้ใหญ่เป็นซะเองผู้ใหญ่เป็นอย่างนี้ทุกคนก็ตามนี่หรือครับบ้านเมืองเราจะหวังพึ่งอะไรใครได้ทุกวันนี้ก็เห็นกันอยู่ว่าพี่น้องประชาชนยากจนข้นแค้นผมมาอีสานผมมาเห็นผมมาดูบางคนน่าสงสารครับพี่น้องน่าสงสารจริงๆ เคยทำงานพ่อแม่น้องทำงาน แม่ทำงานเพื่อเอาเงินมาช่วย มาซื้อนมให้ลูกดูด เวลานี้ตกงานกันทั้งบ้าน ไม่มีเงินซื้อนมให้ลูก ลินน้ำข้าวครับ หุงข้าวด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าเก็บไว้ใช้แล้วก็เอาหม้อธรรมดาลินใส่น้ำหุงข้าวพอให้มันพอมีน้ำข้าวเหลือแล้วเอาน้ำข้าวมากรอกใส่ขวดเหยาะน้ำตาลไปให้ลูกตัวเองดูด ไม่ใช่ดูดนมดูดน้ำข้าวครับ น้ำข้าวสมัยก่อนเนี่ยเขาเอาไว้ให้สุนัขรับประทาน แต่เวลานี้ เขาหุงข้าวไม่มีน้ำข้าวแล้วแต่คนจนๆต้องทำ บางบ้านเหลือเงินร้อยกว่าสองร้อย สามร้อยยี่สิบบาทห้าสิบบาทหกสิบบาทมีบ่นมาที่ผมเยอะ บ่นมาที่ผมเยอะผมก็เอาเรื่องต่างๆมาบอกให้ท่านฟังว่านี่แหละเลือดไทยถึงวันที่เขายากจนอดอยากมันโกลาหลมันจะมิกสัญญีเพราะต่างฝ่ายต่างฟัดกัน ฟัดกัน ฝ่ายที่เป็นกลุ่มเยาวชนปลดแอกเขามีความปรารถนาดีเหมือนผมอยากเห็นรัฐธรรมนูญเต็มใบไม่ใช่เห็นรัฐธรรมนูญแบบ สลึงเดียวหรือรัฐธรรมนูญลวงโลกแต่อีกฝ่ายบอกไม่ได้ เราต้องเป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยแบบประยุทธ์ประชาธิปไตยแบบไทยๆประเทศจีนเนี่ยเขาไม่สนใจเพราะเขาเป็นคอมมิวนิสต์ คุณเป็นเผด็จการเขาก็เป็นเผด็จการเขาคบกับเราได้ เขาถึงหวังว่าจะอุดหนุนกับเราเราก็มีไมตรีกับเขาแต่ประเทศที่เขาเป็นประชาธิปไตยเนี่ย เขาไม่คบเราหรอกครับ เขาไม่คบแล้วเรายิ่งย่ำยีคุกคามประชาชนด้วย มันก็ฉาวโฉ่ไปทั่วโลกตอนนี้ ท่านเข้าใจผมรู้ทุกคนได้อ่านภาษาอังกฤษออกอ่านข่าวที่มาจากโซเชียลมีเดียเราก็เห็นกันอยู่ กระผมเองมีความปรารถนาดีครับอยากเห็นคนไทยรักกันกอดคอกันนำพาประเทศเราเคยเป็นเสือตัวที่หนึ่งเวลานี้มันไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วเราเดินตามเวียดนามเดินตามกัมพูชาและกำลังเดินตามลาวและพม่า นี่คือความขมขื่นของพวกเราครับ ผมจำเป็นต้องเอาเรื่องนี้มาพูดเอาเรื่องของจิ้งจอกเงินที่เข้ามาพบประยุทธ์ จิ้งจอกเงินไม่ใช่เรื่องเล่นๆเขามีฝีมือมากและเขาเป็นคนที่เก่งมากคนนี้อาจจะเป็นประธานาธิบดีจีนในวันข้างหน้าวันนี้หวังอี้ มิสเตอร์หวังอี้รัฐมนตรีต่างประเทศมีอายุแค่หกสิบสาม หกสิบสี่ อายุแค่หกสิบสาม หกสิบสี่เขายังไปอีกไกล ผลงานของเขามีมากมายเขาถึงเป็นรัฐมนตรีในเมืองจีนในรัฐในสาธารณประชาชนจีนสองครั้ง เขาเข้ามาเมืองไทยบ่อยเข้าพบประยุทธ์บ่อยส่งเอกอัครราชทูตมือดีมาอยู่เมืองไทย แน่นอนครับ ฉะนั้น เราเนี่ย มีโอกาสที่จะต้องเดินตามจีนผมไม่อยากใช้คำว่าเป็นเมืองขึ้นเราเป็นไทยเรามีศักดิ์ศรีเราไม่เป็นกับเขาแต่จะมีคนจีนเข้ามาครอบงำเข้ามาสร้างฐานการลงทุนในประเทศไทยมากมายซื้อสวนทุเรียนที่จันทบุรีซื้อ หรือว่าเช่าสวนทุเรียนหรือว่าเช่าท้องนาในทุ่งกุลาร้องไห้เวลานี้มีแล้วเพื่อมาทำนา คนจีนที่ผมบอกแล้ว หนึ่งพันสามร้อย สี่ร้อย ล้านเนี่ยเขาต้องการแหวกมาอยู่เมืองไทยสักสองร้อยล้านมาอยู่เมืองลาวมาอยู่เมืองลาวสักร้อยล้านมากระจายออกไปเพื่อคุมภูมิภาคนี้นี่คือบทบาทของสาธารณรัฐประชาชนจีนสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งนำโดยในสีจิ้นผิงจอมฉลาดแห่งยุค และมือขวาของเขาก็คือ จิ้งจอกเงิน จำไว้ด้วยก่อนแล้วกัน ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมข่าวทะลุไมค์เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสำคัญ เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องลึกๆลับๆที่ผมมาเล่าให้ฟังกดติดตามไว้กดกระดิ่งไว้และกด ซับสไครบ์ แชร์กันให้สนั่นหวั่นไหวด้วยความรักชาติรักบ้านรักเมืองช่วยกันแนะนำช่วยกันบอกและช่วยกันเตือนเพราะประเทศไทยก็เป็นของทุกคนกราบขอบพระคุณจริงๆและพบกันใหม่ สวัสดีครับ